ลุยกันมาเร็วทันใจไหวทันตาไม่ฟังเสียงแล้วเว้ยนี่มันร่างต่างคนต่างพายกันมาเปลี่ยนบรรยากาศสามสิบพายสายเอล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงมันเหลืองทองแม่เหลืองทองแม่เหลืองทองพายกระเทพโกศลโกศลพายวิ่งกันมาโกศลจะปาจินบุรีพายบอดพายเบียดต่างคนต่างพายต่างคนต่างบดต่างคนต่างบี้ต่างคนต่างขยี้มีกันขึ้นมามีกันขึ้นมาไอ้ลุนลูกพ่อ
ดูสิว่าระยะสุดท้ายไม่ใช่นี่ว่าตอนนี้ระยะแรกๆประมาณอีกประมาณสี่ร้อยเมตรสุดท้ายสี่ร้อยเมตรสุดท้ายเอาละครับทีมงานทีมงานแม่เหลืองทองจากสระบุรีเอาละเว้ยเอาละเว้ยจากอำเภอเสาไห้สระบุรีดูสิว่าเทพโกศลเทพโกศลปาจีนไอ้หนุ่มปาจีนไอ้หนุ่มปาจีนไล่บี้ไล่บี้ไล่บี้ขี่คอขึ้นมาเทพโกศลจะแซงได้หรือไม่ได
เอาละครั้บทำตั้งแต่กรรมการฟันธงลงน้ำตอนนี้ยังจับต้นชนปลายไม่ได้เพราะว่าเรือนั้นสู้กันเต็มพิกัดซัดกันเต็มที่แต่ดูตามสายตาเรือเจ้าถิ่นเจ้าท่าถือว่าเป็นเจ้าภาพร่วมอีกหนึ่งลำนะคือแม่เหลืองทองแม่เหลืองทองโดยท่านนายกอนุรักษ์หรือไทยทำเริ่มจะเริ่มล้ำนำหน้าดูสิว่าดูสิว่าเรือดีแขกผู้มาเยือนจากจังหวัดปราจีนบุรีเรือดีวัดบางแตนในนามเทพโกศลเทพโกศลเทพโกศลก่อนไปผายไล่จี้ไล่จี้แล้วขยี้กันไปไล่จี้แล้วขยี้กันไปดูสิว่าแม่เหลืองทองจะหนีเอาตัวรอดปลอดภัยได้หรือไม่ได้
จะเข้าร้อยเมตรสุดท้ายนายกหนำกำนันเจนนายกหนำกำนันเจมเที่ยวนี้เริ่มมีแก้เหนือกว่าครับเพราะว่าตอนนี้เทพโกศลคอแล้วเว้ยเทพโกศลคอสู้แต่จะสู้ได้ไม่ได้เพราะตอนนี้ในหน้าทีมงานแม่เหลืองทองแม่เหลืองทองแม่เหลืองทองสุกี้บันยางค่อยๆก็คุมคุมเชิงเทพโกศลเริ่มถอดใจครับลักษณะนี้ ไอเรือไอหนุ่มหน้ามันคนบางแตนก็ไม่อาจจะหารสู้ได้ก็ปล่อยให้แม่เหลืองทองไหลเข้าเส้นชัย
คณะกรรมการยกธงแดงครับวันนี้เก่งซะเหลือเกินครับแม่เหลืองทอง
แม่
แม่เหลืองทองครับชนะ
กู เห็นหมวกแล้วกูเห็นหมวกแล้วมันเหมือนไอ้พวกกันนั้นว่ะ
ในเที่ยวนี้
ไม่เป็นไรแล้วไอ้พวกกันเนี้ย
คู่ต่อไปครับคู่ต่อไป
เป็นไงไพศาล
คู่ต่อไปครับคู่ที่สิบสองสายเอสามสิบฝีพาย
เพชรพิมายวีทีสปอร์ต
ครับเพชรพิมายนั้นชนะมาหนึ่งเที่ยวแล้ว
เจอเท้าขุนศรีขุนพันธ์ครับ
ขุนพันธ์ก็ชนะบายมาเช่นเดียวกัน
เอาละ
เอาละ
เอาละครับมีสามคะแนนครับในนามของ